สุกคาต้นเป็นจั่งใดแท้วะติ มาเบิง มาเบิงสุกคาต้นเป็นใดแท้ กินใต้ต้นเลย อีแม่เอ้ย สุกคาต้นก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า นี่ หมอนทองภูเขาไฟ โอ้ย สุกคาต้นอีแม่เอ้ย แซ่บคักต้องกินใต้ต้น <laughs> ของแท้ต้องกินใต้ต้นพะนะ แม่ ปาด มันก็สิหวานนุ่มละมุนติดลิ้นจ้ะ หน่วยนี้เป็นหน่วยสุกคาต้นอีแม่ สุกคาต้นเป็นจั่งใด สุกคาต้นก็คือ นี่เลยจ้ะ ปิงมันหลุดคาปิง หลุดออกมาจากปิงแบบนี้เลย แก่จัด หนามเห็นบ่ สีน้ำตาล เอ้ย ผิวลายดีปานหยังอีแม่เอ้ย ของแท้ต้องกินใต้ต้นเท่านั้น <laughs> เอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ปาด หมอนทอง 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 กำลังเริ่มจ้า กำลังเริ่ม บ่ลำบากเอาทองคำมาพ่นยาก กลิ่นหอม นวล ละมุนลิ้นจ้ะ พิสูจน์เนื้อกันเลย เม็ดน้อย เนื้อเยอะ แม่ข่อยเอ้ย อีหยังกะแทนบ่ได้ ผู้ตัดก็ตัดไปติ ผู้กินก็กินไป อีแม่เอ้ย ภูเขาไฟศรีสะเกษ มันสุกคาต้นมันก็สิเป็นจั่งใดล่ะ เนื้อมันสินิ่มๆ แน่ เนื้อพอดีกินว่าซะเถาะ คักแน่พ่อแม่เอ้ย หมดแล้วบ่ หมากทุเรียนปีนี้พูบ่หลายจ้ะ ทรงไม่สวยแต่ข้างในโอเค เน้นรสชาติแต่ไม่เน้นรูปทรงพะนะ เทสเนื้อพิสูจน์เรียบร้อย สามผ่าน สามผ่านของแท้และแน่นอน ละ หน่วยเดียวผู้เดียวจุกๆ พะนะ <laughs>